กระทรวงแรงงานแถลงข่าวมอบรางวัลสตรีทำงานดีเด่นเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคัดเลือก สามสิบ สตรีทำงานดีเด่นแห่งปี ต้นแบบจากหลากหลายสาขาจากทุกวงการ อาทิ ฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สตรีผู้บริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่น เชอรี่เข็มอัปสรนักแสดงศิลปินสตรีดีเด่น มิ้นท์อรัชพร ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี สื่อมวลชนสตรีดีเด่นเป็นต้น คัดเลือกจากผู้หญิงเก่งมีความสามารถมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แรงงานหญิงทั่วประเทศ โดยจะมีพิธีมอบรางวัลในวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมนี้ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่ กรุงเทพ
แนวทางการคัดเลือกสตรีทำงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีผู้นำเสนอขึ้นมาใครควรที่จะได้รับเป็นสตรีดีเด่นประจำปีนั้นๆ วันนี้ผู้หญิงไทยมีความเข้มแข็ง มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ ที่เป็นการพิสูจน์ได้ดีที่สุดขณะนี้ก็คือความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย